Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย ทีนี้เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่อง วันสำคัญของวันอาชูเราะห์ที่เราจะต้องทำ นะสิบเอ็ดประการที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ในสิบเอ็ดประการนั้นคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะผู้กว่าสุนัตให้ทำแล้วมันจะต้องทำ สุนัตให้เราทำสิบเอ็ดประการ ทีนี้ในสิบเอ็ดประการนั้นคือเขาก็ได้เขียนนะให้เราได้ฟังกัน นะเป็นวรรคเป็นตอนนะในหนังสือกิตาบยำอุนปาวะเอ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ บอกว่าปนี้ Dan adapun sembahyang ทีนี้ส่วนการละหมาด นะละหมาดในวันอาชูเราะห์นะครับวันที่สิบ นะที่เราจะต้องทำเหมือนกับสิบเอ็ดประการที่เรากล่าวมาแล้วนั่นแหละ Seperti barang yang riwayat แก่ว่าสิ่งที่ได้รายงาน Bahawasa Nabi sallallahu alaihi wasallam แต่จริงท่านนบี sallallahu alaihi wasallam ได้ทรงตรัสว่า Barang siapa sembahyang pada hari Asyura empat rakaat ใครก็ตามที่เขาละหมาดในวันอาชูเราะห์นั้นสี่รอกะอาต ใครก็ตามที่ละหมาดในวันอาชูเราะห์สี่รอกะอาต dibacakan คือเขาอ่าน Pada tiap-tiap rakaat ในทุกๆรอกะอาต dengan Fatihah คืออ่านฟาติฮะห์หนึ่งตน Dan Qul huwallahu ahad lima belas kali และก็อ่าน Qul huwallahu ahad สิบ นะสิบห้าครั้งพี่น้องเอ้ย Diampun Allah Ta'ala baginya แน่นอน Allah Ta'ala จะอภัยโทษให้แก่เขาdua puluh lima tahun yang dahulunya คือยี่สิบห้าบาปยี่สิบห้า นะdua puluh limaยี่สิบห้าปี นะdua puluh dosa lima puluh อ่านผิดไป นะdua dosa lima puluh tahun yang dahulunya คือบาปของเขา ห้าสิบปีที่ผ่านมาโอ้ห้าสิบปีที่ผ่านมานะคืออัลลอฮฺตะอาลาอภัยให้ ด้วยการที่เรามายังเร่มายังวันอาชูเราะห์ดอกพี่น้องเออ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษบาปของเราที่ห้าสิบปีที่ผ่านมานะ โดยที่บาปของเรานั่นคือเราทำโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่เลยพี่น้องเออ นะคือเราไม่รู้นี่ นะว่าบาปของเราเป็นเผยทีนี้อัลลอฮฺตะอาลาก็ไปโทษโดยการที่เราไม่ยัง นะในวันอัสรอสิบรอกสี่รอกอาตนะครับ มันจะสิบ Dan lima puluh yang dua puluh dan lima puluh yang kemudian และก็มาถึงว่านะห้าสิบปี นะทีหลังนะจะลงเป็นร้อยปีพอดีพี่น้องเออ นะข้างหน้าห้าสิบข้างหลังห้าสิบก็เป็นร้อยปีพอดีพี่น้องที่มาเป็นแบบนี้เลยอัลฮัมดุลิลลาห์คือเราได้เรียนรู้ ทีนี้เรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อจะปฏิบัติในวันจันทร์ที่จะถึงนี่เป็นตอนเช้าเนาะวันจันทร์หน้าดู นะเป็นวันที่สิบก็เดือนมุฮัรรอมแต่รัฐมนตรีวัจุลารัฐมนตรีได้ประกาศแล้วแหละ นะประกาศก็จะเราเอาเป็นอะไรเป็นมติของจุฬารัฐมนตรี นะ ว่าเออเห็นเมื่อใครเห็นแล้วก็เราก็นับหนึ่ง นะนับหนึ่งกับวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็มาถึงมีคนเห็น เมื่อคนเห็นแล้วก็วันที่สามสิบเป็นวันที่หนึ่งสามเอ็ดสองแล้วก็วันที่หนึ่งก็วันที่เป็นวันที่สามนะคือปนี้แหละพี่น้องเอิ้น นะ Maka bahasa sangat tuntut apa? Adapun silaturahim itu, ini ส่วนการติดต่อความสัมพันธ์กับพี่น้องนะครับ นะการติดต่อความสัมพันธ์กับพี่น้องนั้น maka bahasa satu sangat tuntutnya amat muakkad. ทีนี้การติดต่อญาติพี่น้องนี่ เป็นสิ่งที่ว่าเขามีการ นะแสวงหาคือมาถึงให้เราไปหาให้ได้ทำให้ได้ก็นั้นแหละ อามัดมุอักกัดเป็นสิ่งที่ว่านะมุอักกัดว่าอย่างแรง นะเป็นข้อที่มุอักกัดอย่างแรง Dan bahasanya telah menyebut นะ setengah ulama แต่จริงส่วนหนึ่งจากบรรดาอุลามะนะเขาไม่ได้กล่าวว่าใคร นะครับส่วนหนึ่งจากอุลามะนะบอกว่าพูดละ bahwasanya berkata ia แต่จริงเขาเหล่านั้นว่า ada bagiku sadiq yang banyak kebajikannya นะคือมาถึงฉันนี่มีเพื่อนอยู่คนคนหนึ่ง เป็นคนที่ทำความดีมากมายโห นะเขาทำความดีมากมาย lagi soleh และเป็นคนที่ soleh ก็แล้ว Di negeri Ajam อยู่ที่เมืองอาจัมดู นะเมืองอาจัมหรือเมืองไหนเลยก็ไม่ได้บอกนะเมืองไทยก็เรียกว่าอาจัมมันก็เละพม่าก็อาจัมอะไรก็เออจากอาหรับมันก็เรียกประเทศอาจัม นั่น Dan adalah dia duduk mujawir di Mekah. ทีนี้เขาก็นั่งอยู่ นะก็มาถึงว่าแต่ไปมาไปมาที่มักกะนั่น นะมุจาวิรมาถึงอยู่กับมักกะนั่นแหละ Nah adalah sepanjang-panjang malam tawaf ia ทีนี้ตลอดทั้งคืนนะแกก็ตะวาฟบัยตุลลอฮ์นะตะวาฟไม่หยุด นะตะวาฟอยู่นั่นแหละ sepanjang-panjang malam คือตะวาฟแล้วตะวาฟเปล่า นะคืออยู่ตรงนั้นแหละ Dan i'tikaf และเขาก็มีการอิอติกาฟในมัสยิดนั้น นะที่มักกะนั้น dan membaca Quran และก็อ่านกุรอาน sepanjang hari โอ้อ่านกุรอาน นะเป็นเวลายาวนาน นะอยู่พนั้นแหละนิสัยของแก นะคนคนนั้นนะ Dan adalah ia di atas demikian di hal itu ทีนี้แกนั้น อยู่ในสภาพนั้นแหละที่แกทำนั้นมี berapa tahun yang banyak ke หลายปี นะที่แกทำอยู่นั้น Maka aku kirimkan akan dia emas ที่ฉันก็ได้ไปคว้าแกกับแกนั้นทอง นะไม่รู้กี่บาทได้ก็ไม่ได้บอกนะก็มาถึงไปควักทองเอาไว้กับแกนั่น Dan aku musafir ke negeri Yaman โอ้ฉันก็ไปที่เมืองยามันดูโอ้ เมืองยามันดู Maka aku dapat akan dia แต่ที่ฉันก็ไปที่เมืองยามันนั้นฉันก็ไปเห็นกับแกนั้นว่า soalnya telah mati แกก็ตายไปแล้วโอ้ Maka aku tanyakan anaknya ทีนี้พอ ไปที่เมืองยามันนู่น นะเขาไปทราบข่าวว่าแกนั้นตายไปแล้ว นะสิ้นชีวิตไปแล้ว นะมาตายไปแล้วสิ้นชีวิตไปแล้วนั้นฉันก็เป็นทาสผู้เป็นลูกของแกเลย Daripada emas aku จาก emas จากทองที่ว่าฉันคว้าไว้นั้น Maka berkata mereka itu tiada bagi kami dengan dia pengetahuan daripada ลูกๆทั้งหลายนั้น เขาเหล่านั้นบอกว่าเราไม่รู้ดังนั้น นะทองเขาเตือนนะเป็นปื้นนั้นบอกเราไม่ใช่รู้นี่ มาว่าเป็นปื้น Maka duduk aku dengan hazan ที่ฉันก็มีความเป็นทุกข์ นะพอทองมันไล่บาทมันซะนะนะเป็นทุกข์เดือดร้อน นะโดยการที่ไปควักทองให้กับแกนะ แกก็ตายไปแล้ว Maka berdapat aku akan Malik bin Dinar ที่ฉันก็ได้ไปพบกับมาลิกบินดินาร์โอ้ไปพบกับมาลิกเนาะ ฉันก็ไปพบกับมาลิกบินดินาร์ Maka berkata ia bagiku ทีนี้ก็มาถึงแกก็ได้พูดให้กับฉัน นะคือมาลิกบินดินาร์ได้พูดให้กับฉัน kelakuan kamu ก็มาถึงกับนะเจ้าผาป้องของสุเจ้านั่น Hei saudaraku โอ้พี่น้องของฉัน Maka tenterakan akan dia berkata ia bagiku. Jadi <clears throat> ดังนั้นก็มาถึงแกก็ได้นะได้จะตรอก็มาถึงด้านลาวนู้นลาวนี่ นะ berkata ia แกก็ว่าเพื่อ bagi aku กับฉัน Apabila setengah malam daripada Jumaat พอถึงเวลาครึ่งคืนของวันศุกร์ นะเที่ยงคืนนะครึ่งคืนของวันศุกร์คือเที่ยงคืนของวันศุกร์นะ Dan tidak tinggal tawaf seorang ไม่มีใครตาวาฟในตอนนั้น นะไม่มีใครตาวาฟในตอนนั้นคือมาถึงเที่ยงคืนของวันศุกร์นะ Maka berhenti นะ pada rukun ทีนี้ให้เธอนี่ไปอยู่แค่รุกนตรงนั้นเลย Dan makom แล้วก็อยู่ที่มาคอมนะมาคอมอิสมาอิลกับมาคอมอิบราฮิมตรงนั้นเลย Dan teriak นะแล้วก็มึงก็เรียกนะ teriak คือเรียก Hei fulan, oh eh fulan นะโอ้ไอ้นั่นนะกูที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้fulan นั่นโอ้ไอ้นั่น Maka bahasa ruhnya itu berkata akan dikau diri ruh ni kau จะตอบท่านตอบ รับให้กับเธอเด้ นะไปเรียกเลยนะ Maka puasa segala roh mukmin yakni yang soleh berhimpun pada rukun dan makam แต่จริงนะวิญญาณก็บรรดาคนมุมินที่ตายไปแล้วนานๆนะนะคือบรรดาคนที่ซอเลห์ซอเลห์นะก็ก็รวมตัวอยู่แค่นั้นแหละdi rukun และก็มากอมอิบราฮิมตรงนั้นเลยโอ้โหไปอยู่แค่นั้นนะนะทีนี้เราเห็นไหมว่าเราไม่เห็น นะเราผ่านไปบ้านมาก็มาถึงตัวว่าปลายเราก็ไม่เห็นนะบางกอเดตนาริมุนโอ้โหบางกอเดตนาริมุน อัสสลามุอะลัยกุมนะบางกอเดตนะไม่ปืนเลย Dan bertanyakan olehmu akan dia ทีนี้มึงไปถามมันเลยนะถามมันเลย Daripada emas kamu จากของของสู้นั่น Maka tatkala adalah malam Jumaat aku berbuat. Jadi พอถึงคืนวันศุกร์นั้นฉันก็ทำ นะฉันก็ทำตามที่ว่ามาลิกบินุดินัตนั้นกล่าวถามตอบมาให้ Seperti barang yang menyuruh akan daku เหมือนกับที่ว่านะฉันนะแกใช้ให้ฉันทำนั่น นะอิบลิดินัตใช้เป็นผู้ฉันก็ไปทำเลย Maka tiada berkata akan daku มันก็ไม่ตอบอะไรฮะเนี่ย Jadi มันก็ไม่ตอบอะไร นะไม่ตอบอะไรไม่เล่นอะไรเลยไม่คาดรับอะไรเลย นะ Maka tatkala berpagi-pagi aku cerita akan dia. Jadi พอถึงเวลาตอนเช้าฉันก็ไปนะไปเล่านะเรื่องราวนั้นให้กับมาลิกบินุดินาร์ Dengan barang yang berlaku กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะกับขึ้นก็มาถึงก็ไม่ตอบรับฉันก็เรียกแล้วปนุปนีโอ้เรียกแล้วก็ไม่นั่น Maka berkata ia tolong wa Malik bin Dinar ni ko wala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. แต่ที่เราเป็นสิทธิของอัลลอฮฺตะอาลาและเราทั้งหมดจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลานั่นแหละนั่นคือมาลิกบินดินาร์ว่า Ini laki-laki daripada isi neraka คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวนรก นั่นแกรู้นั่นผู้ชายคนนี้เป็นชาวนรก นะมาลิกบินดินาร์ผู้ชายคนนี้เป็นนรกเพราะอะไรล่ะไม่คาดตอบรับล่ะ Pergi oleh kamu ke ke Yaman ini เธอนะไปke Yaman ดูไปไป นะไปke Yaman ดู Maka puasa dengan dia telaga namanya Bi'run Barahut. นะแต่จริงke Yaman มีบ่อบ่อนึง ที่ก็เรียกว่า Bi'run Barahut นะจำให้ดีบ่บ่อบาราฮุด นะพวกบาราฮุดนั่น นะ berhimpun padanya kematian kenu lek. Nah segala ruh orang yang kena seksa ke bandar วิญญาณก็ผู้ที่ถูกลงโทษอยู่แค่นั้นตั้งเปเลยโอ้อยู่แค่นั้นนะพี่น้องนะจำไว้ให้ดีนะนะทีแรกก็ไปถึงเขาทาบเราก็ได้ตอบทุกไปใจได้บ่บาราฮุดพี่น้องเออ อยู่แค่ไหนแก่ยามันดู Dan iaitu di atas pintu jahanam นั่นคือนะมันอยู่บนปากประตูของยะฮันนัมโอ้อยู่แค่นั้นเนาะ นะนี่คือเราเรียนรู้มั่งเลยนะคือมาถึงกิตาบของใครแล้วก็ใช้ดาวุดก็ดู ใช้ดาวุดนะคือมาถึงแก้คนกว้างหนังสือกิตาบนี้ให้เราเขียนให้เราอ่านอัลฮัมดุลิลลาห์คือมาถึงว่าเราอัลฮัมดุลิลลาห์สักนิดเลยนะแกให้เราแหละ นะวิชาความรู้แกให้มาถ่ายทอดมาให้เราก็ถ่ายทอดไปคือมันดัลละอะลาคอยรีกะฟาอิลิใครก็ตามที่ชี้นำให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาก็มาตือว่าผู้ละบุญกลับมาหาตัวเขานั่นแหละพี่น้องเออ นะอันนั้นคือแสดงว่านะเราก็นั่นจะคิดแหละ Maka tiba-tiba kau bangun dengan dua orang datang keduanya bangun ke mata tiba nan nah tiba di barahut ตรงนั้นนั้นมีผู้ชายสองคน ลุกขึ้นมานะ atau turun keduanya ทั้งสองนี่ลงไปทั้งสองนั้น Maka berkata yang seorang bagi taulannya ทีนี้คนหนึ่งจากสองคนนั้นก็ได้พูดให้กับผู้เป็นเพื่อนเขาว่า Siapa engkau ใครละมึง Menjawab ia akulah ruh laki-laki yang zalim ฉันนี่คือเป็น นะเป็นวิญญาณผู้ชายคนหนึ่งที่ซอเลมที่โกงโอ้เป็นราชที่โกงนะที่ซอเลม adalah aku duduk mengambil นะ มาkuasa makuasa นะที่ฉันคือมาถึงแต่นางเอานู่เอานี่มาkuasa kuasa dan memakan akan yang haram ก็มาถึงเอาไอ้นู่เอาไอ้นี่แต่ไม่เอาไอ้นู่เอาไอ้นี่แล้วก็กินของที่ฮารามบอกว่าแบบนั้น Maka dilontar akan daku oleh malakul maut lalu malakul maut ni ke mata wa au ฉันได้โยนลงไปในนรกโดยการที่ไปกินของฮาราม นะไปกินของฮารามไปนั้น kepada ini talago ni boluk ni lehนะคนหนึ่ง Dan berkata yang satu lain lagi อีกคนหนึ่งบอกว่า Akulah ruh Abdul Malik anak Marwan ฉันนี่เป็นวิญญาณของอับดุลมาลิกโอ้ลูกของมารวัน Adalah aku laki-laki yang zalim แต่ฉันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ zalim ที่โกง อ่า zalim datang supaya seksa pada telaga ini ก็มาถึงมาเพื่อต้องการที่จะลงโทษ นะในบ่อลูกนี้เลย Dan aku dengar bagi keduanya ฉันก็ได้ยินให้กับทั้งสองนั้นพูด นะ teriak นะ tu teriak yang amat keras ก็มาถึงร้องอย่างแรง ร้องก็มาถึงว่าร้องไม่รู้ว่าประพฤติแล้วก็มาถึงร้องเอาร้องเอานะโดยความผิดที่เขาทำนั้น ทีนี้เราแหละคิดไม่เวอนึกไม่เวอนึกมั่งแต่ฮะในสิ่งที่เราทำนั้น Maka berdiri tiap-tiap bulu tubuh aku ทีนี้เลยก็ทำให้คน ตามตัวของฉันนี่พองขึ้นทันที นะโดยการยินตรงนั้นพองขึ้นมาทันทีและกลัวเลยนะ daripada terkejut จากการที่ว่ามีความตกใจที่ได้ยินทั้งสองคนนั้นแล่งกัน Kemudian aku tilik kepada telaga itu แต่นั้นหลังจากนั้นฉันก็ไปแล่ในบ่อนั้นเลย Dan ku seru he pu he pulan ฉันก็ได้เรียกโอ้ pulan นะโอ้ไอ้นั้นนะโอ้ไอ้นี่ Maka jawabnya akan daku เขาก็ตอบให้กับฉันนะsi pulan ตอบ Daripada bau Bau seksa ก็มาถึงตอบนะด้วยนะด้วยกลิ่นของการลงโทษ นะกลิ่นออกมาเลยนะมันก็กลิ่นอะไรชูนั่นแหละเรากินลูกเนียงเออลูกโตเออกินปานนั้นแหละว่าไปอันนี้คือลูกเนียงลูกโตเด้ออ่าลูกกลิ่นของไฟนรกลูกพี่น้องเออ Dan pukul แล้วก็มาถึงกลิ่นของการที่ว่าทุกตีทุกเคียน นะ maka berkata aku baginya ทีนี้ฉันก็ได้ถามมันเลย ถามมันว่าdiนะ Di mana emas yang aku kirim akan dikau ในละคือทองที่ว่าฉันฝากให้กับเติ้น วันนั้นนี่เอออยู่แค่ไหน Maka katanya ini มันก็ตอบว่า batanam di bawah นะ Dar นะ นะ dar ke dar หมายถึงว่าทุกความว่าที่ dar นะ dar ก็หมายถึงบ้านเลยนะที่ย่างปิตูอยู่แก่เศร้านั่น นะอยู่ที่ย่างแก่เศร้านั่นตรงนั้นแหละไปเลย pada tempat si fulan ก็หมายถึงว่าที่บ้านคนนั้น นะที่เศร้ากับบ้านคนนั้นเลย Maka berkata aku diri ฉันก็ถาม Hei saudaraku โอ้พี่น้องของฉัน dengan apa dosa yang datang akan dikau ด้วยอะไรละบาปที่ว่าที่เตือนได้ทุกข์แรงนั้น เตือนตะวาบไบตุลลอฮ์เตือนทำไอ้นู่นคืออยู่ตลอดเวลาเตือนนี่ถูกลงโทษเพราะอะไรนะเพราะอะไร ในประติบัตินี้ในสถานที่แห่งนี้นั้นปั่นปรือบอกที Maka kata maka dengan katanya มันก็ตอบว่า sebab saudara aku perempuan ด้วยสาเหตุที่พี่น้องของฉันคือพี่น้องหญิงของฉันดู นะพี่น้องหญิงของฉันดู Maka bahasa adalah ia fakir คือพี่น้องหญิงของฉันคนนั้นเป็นคนยากคนจนเป็นคนที่กันทุนหาไม้เบี้ยหาไม้ทอง Maka aku tinggalkan dia di negeri Yaman ฉันก็ปล่อยให้มันอยู่ที่เมืองยามันดูโอ้คนนะคนยิ่งกันแล้วดูน้องสาวของมันนั้น Atau katanya di Ajam dia เขาบอกว่าเมืองอายัม นะเมืองอายัมคือเมืองยามันเป็นเมืองอายัมเลย Maka membimbang aku dengan ibadat ฉันก็แต่ยุ่งแต่ทำอิบาดัตนะนี่แหละพี่น้องเออนะยุ่งแต่อิบาดัตแต่พี่น้องก็ก็ตัวเองนะอยู่ปันเพื่อก็ไม่รู้ นะคิดมั่งเลยฮะอย่าแต่บ้านคนเดียวนะก็ไม่ถึงแลพี่น้องกัน นะนี่ฉันทำอามันอิบาดัตอยู่กับมักกะห์ดิdan mujawid di Mekah แล้วก็ฉันทำอิบาดัตแล้วก็อยู่พำนักอยู่ที่มักกะห์นั่นเลย Aku lupakan dia ฉันก็ลืมมัน ฉันทอดทิ้งมันคือมาถึงฉันลืมกับดวงสาวของฉันที่ว่าปาเกตคนนั้นแกอยู่ด้วยความทรมานไม่มีทางฮะว่าพื้นและพี่น้อง ทีนี้เราจะต้องแล่มั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาถึงบ่บาราฮุดบาเยี่ยมเราเลยพี่น้องเออ Dan tidak aku bangkit akan dia ฉันก็ไม่ได้ นะไปดูแลมันเลยไม่ Dengan sesuatu kepadanya ไม่ต่างก็ไม่ส่งอะไรก็ไม่ติดต่อความสัมพันธ์ก็ไม่เมื่อเป็นปณีและพี่น้องเออนะคิดมั่งเลยหะดีษนบีนั้นพระผู้ใดอาซินมันอาซาอิลัยกาเจ้าจงทำดีกับผู้ที่ทำไม่ดีกับเจ้านั้นเจ้าว่าตัวที่มันฮารามะกาเจ้าจงให้ความ จงให้กับผู้ที่ไม่ให้กับเจ้านั้นวะซินมันก็ตัวอากาศเจ้าจงติดต่อความสัมพันธ์กับผู้ที่ตัดความสัมพันธ์กับสุจาวะตะฟัวอามมันซอลามะกะและสุจาจงให้ไปกับบรรดาผู้ที่โกงกับสุจาซอลิมกับสุจานั้นพี่น้องเอ้อ นะ Maka kalau aku mati apabila syak, apabila aku mati apabila ฉันตายนี่ dihabat akan daku Allah Ta'ala atasnya. Kemudian มันบอก นี่เวลาฉันตายนี่ Allah Ta'ala ก็เอาฉันไปขังไว้ขังกันในละในนรกพี่น้องเออ ขังไว้แค่เป็นนรก Dan katanya maka wa engkau lupa akan dia bertelanjang ke oh แต่นี่มันhabas แต่นี่เธอนั่นมันก็บอกว่าเธอนั่นลืมให้ฉันนี่คือมันถึงเปลือยกายไม่มีผ้าที่จะนุ่งนะ Dan engkau lupa pakai แล้วก็ตาตานั้นเป็นคนที่วันงง Dan ia lapar dan engkau kenyang ก็หมายถึงว่าเขานั้นนั้นมีความหิวโหยแต่เธอนั้นเป็นคนที่อิ่ม Dan demi ketinggian aku และก็ความยิ่งใหญ่ของฉัน Dan kebesaran aku และความยิ่งใหญ่ของฉัน tidak aku kasihani akan orang yang memutuskan rahimnya แต่นี้ฉันจะไม่เอ็นดูจะไม่สงสารกับบรรดาผู้ที่ตัดผีตัดน้องพี่น้องเออ นะคือหมายถึงพี่น้องนี่จะต้องได้ละเห็นแม้ว่าพี่น้องของเราจะพาโลปัดเปื้อกับพี่น้องของเรานะบางก็เราจะพาโลปัดเปื้อกับบางของเรานะคือพี่ญาติพี่น้องของเราทั้งหมดเราจะต้องติดต่อความสัมพันธ์พี่น้องเออ นะจริงไหมล่ะอันนี้คือเราก็มันแต่หากเราติดต่อความสัมพันธ์คือบ่อบาราฮูดนั่นแหละพี่น้องเออที่อยู่ว่ามัน นะอยู่แก่นู้นเลยฮะนะอยู่แก่นู้น Dan bawa pergi ke ke Bi'rin Barahut เขาจะนำพาฉันนี่ไปที่บ่อบ่อบาราฮูดนั่นแหละพี่น้องเออ นะบาราฮูดนะ Maka bahawa aku meseksa akan dia ni ฉันก็จะต้องโทษคนคนนั้นนั่นคนที่ตัดผีตัดน้องนึกบ่อบาราฮูด Sebabnya ia memutuskan rahim โดยสาเหตุที่เขานั้นตัดผีตัดน้องพี่น้องเออ จำไว้ให้ดีบ่อบาราฮูดพี่น้องเออ นะสอนลูกสอนลูกสอนหลานให้เขารู้กันบ่อบาราฮูดนี่คืออะไรเขาให้กับใครอะไรเหล่านี้เลยคือพี่น้องจะต้องให้เข้าใจสฮิตในเมื่อเราเข้าใจแล้วไม่ยูริดิลลาฮุบิฮิค็อยรยูฟักิฮูฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะให้เขาเขานั้นเป็นคนดีแล้วแน่นอนเขาจะต้องเข้าใจว่าการตัดผีตัดน้องนั้นปัดปลื้อแหละก็คือบอบาราฮูดแต่พี่น้องเออ เนี่ยไม่ได้ นะจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละพี่น้องเราจะต้องให้ความสำคัญพี่น้องเออ Maka mudah-mudahan terbang hei saudara aku, oh พี่น้องของฉัน bahwa engkau pergi kepadanya ke เธอนั้นไปกับมัน Dan engkau lihat akan halnya และไปแลสภาพของมันกัน Dan engkau pohonkan akan dia kemudian kemudian bengko นะก็ให้มันอะไรล่ะ bahwa ia menjadi aku dalam halal kemudian ก็ให้ แกนั้นในเรานั่งท่าก็ฉันนี่นะคือมาถึงให้มันฮาลาลในสิ่งที่ฉันทำให้นั้น maka tidak bagiku dosa pada Allah Ta'ala yang lain daripada ini ฉันไม่จะมีบาปอะไร เปียบาปตามนี้ดอกเลยพี่น้องเป็นบาปแล้วตัดผีตัดนงได้เข้าบ่บราหุพี่น้องเออทั้งทั้งที่ว่าแกเองนะโอ้ตลอดเวลาเขามาได้ตลอดเวลากลางคืนเขามีการตะวัฟไปตุลลอฮ์ก็มีการเอียติกาก็อ่านกุรอานตลอดกลางคืนทำอยู่ปานนั้นและเป็นเวลายาวนาน แต่ก็ผิดไปได้ตัดผีตัดนองพี่น้องเออ นี่แหละคือพี่น้องนาจึงมาบอกเลย บอกได้ว่า Maka aku pergi kepada tempat yang menaruh emas itu. ทีนี้ฉันก็ไปเลยในสถานที่ว่าเก็บนะเก็บทองอันนั้นนะคือมันบอกว่าแล้วแหละ Maka aku bongkarkan dia ฉันก็ขุดขึ้นมานะขุดขึ้นมา Maka aku dapat akan dia ฉันก็ได้พบ di atas barang yang aku kirimkan dia kepada สิ่งที่ได้ฝากให้กับมัน นะคือหมายถึงฝากว่าปนุปนี้หมายถึงฉันก็เห็นหมด Maka aku ambil akan dia ฉันก็เอาทองนั้นกลับ dan aku pergi kepada saudara ในฉันก็พาไปให้กับน้องสาวนะของของอะไรนะของคนคนนั้นเลยนะกับคนที่ทำอามันแข้งนั่นก็ดูปนี้แต่นี่อย่าแต่ว่างแรงแต่พี่น้องเออบ้ามันก็กูมักตามูมักตานี่แต่จับผีตัดน้องพี่น้องเอออันนี้ใหญ่ว่า อันนี้สำคัญว่าพี่น้องเออใช่ไหมล่ะ Dan aku khabarkan dia akan khabarannya ที่ฉันก็ได้แล้วเรื่องราวนั้นให้กับน้องสาวของมัน นะลาวปนูลาวปนี้เลย dan menjadi dalam halal มาถึงโคให้มันฮาลาล เพียงเราทราบว่า maka mengadu ia Ta'ala kepada ini kau kau dah มีการฟ้องร้อง นะฟ้องร้องกับอัลลอฮฺตะอาลาด้วยความยากจนด้วยพยานและก็ด้วยความลำบาก นะ maka aku beri akan dia sesuatu daripada emas itu ฉันก็ได้ให้ส่วนหนึ่งจากทอง นะที่เอามาได้นั้น dan berpaling aku daripadanya คือมาถึงว่าหันหลังให้เลย นะก็ก็เลยบรูให้ไม้นั่น ไม่ใช่บรูให้ไม้นี่ก็คือแสดงว่าการตัดปีตัดดองนี่พี่น้องเออ น่าอย่าไปตัดแล้วตาพี่น้องนะนี่คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แต่ถ้าเราไม่เรียนเราไม่รู้แต่เราไม่รู้เราก็ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมตัดก็ได้ปนูก็ได้พาโลก็ได้อะไรก็ได้นี่คือเรื่องราวที่เราจะต้องเข้าใจพี่น้องเออ นะจะต้องเข้าใจเรียนแต่นะก็ให้เรียน Maka segionyo tadi bagi orang mukminin hai kepada kun mukmin เรานี่ bahwa hubungkan rahimnya ก็จะต้องติดต่อความสำคัญกับพี่น้องไปเด้อเมื่อเราฟังเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วในวันอาซูรอนี่เราก็ไปเร่นะไปยาบัตสลาม นะไปซูโรไปนาฮุมมีการรักพี่น้องก็เราตรงไหนที่พี่น้องก็เรานั้นอยู่ก็เราก็ไป ถึงไปอะไรความโมความนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เรานั้นเป็นคนที่ว่าไม่เป็นคนที่ทำบาปต่อพี่น้องของเราพี่น้องเออนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมาเสนอทีนี้ต่อไปยังมีเรื่องเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาพูดต่อกับเรื่องอะไรคนที่เจียรอคนอาลิมในวันอาสุรอนะครับนะเดือนเช้าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะอ่านให้ฟังต่อจนกระทั่งว่าถึงวันที่นู้นและวันที่สิบเดือนมุฮัรรอม นี่วันนี้เป็นวันที่สองของเดือนมุฮัรรอมแล้วไม่ใช่ นะวันที่ชาลีวันที่สามนะวันจันทร์วันที่สามทีนี้เราก็นะอ่านไปอ่านไปเพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพวกเราทั้งหลายได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติในอินชาอัลลอฮ์ทีนี้ทั้งหมดนี้อัลฮัมดุลิลลาห์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์